ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
World Camera กันเองทุกเรื่องกล้องและการถ่ายภาพ เครื่องดื่ม M Storm สดชื่นขั้นเทพ
ช่วงนี้มากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงของ Stop Loss กันนะคะ ขึ้นดอกเบี้ยไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ FOMC ส่วนบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทย ยังคงอยู่ในกรอบไซด์เวย์นะคะ บรรยากาศในช่วงภาคเช้าวันนี้ ดีดตัวขึ้นมาเปิดตลาดในแดนบวกนะคะ ขึ้นมาตอนนี้ประมาณ 4 จุดค่ะ อยู่ที่ระดับ 1,524.02 จุดนะคะ ส่งท้ายสุดสัปดาห์ไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนพร้อมกันกับท่านกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ พูดคุยกันกับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธนพันธ์ครับ
ค่ะ เทรนด์ของตลาดหุ้นส่งท้ายสุดสัปดาห์น่าจะยังคง sideway ต่อเนื่องไหมคะ
ครับก็เป็นจริงๆมันอยู่ในแนวโน้มขึ้นนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ผ่าน 1,513 ขึ้นมาก็มันอยู่ในแนวโน้มขึ้นนะครับ จะบอกว่าเซ็ตอยู่ในแนวโน้มขึ้นอยู่นะครับ2 วันที่เห็นก็เป็นการปรับฐานนะครับก็ไม่ได้หลุดนะไม่หลุด 1,514 ปิดไม่หลุดซึ่งถือว่าตลาดจะเป็น sideway up นะครับในช่วงขาขึ้นอยู่นะครับ ก็ต้องมาดูหุ้นที่ทำให้เซ็ตขึ้นเนี่ยนะ ก็เป็นหุ้นขนาดใหญ่นะก็ยังปลอดภัยอยู่ในกลุ่มพลังงานนะก็คือปตท.ปตท.สผ.นะฮะเป็นตัวที่จะทำเซ็ตนะฮะถ้าเซ็ตจะขึ้นได้จริงๆนะฮะจะผ่าน 1,530 ขึ้นไปเนี่ยนะครับก็จะต้องขึ้นโดยหุ้นกลุ่มพลังงานนะฮะ ซึ่งเราคาดว่าปีหน้าก็จะมีผลการดำเนินงานที่ดีขึ้นนะครับกับกลุ่มอื่นนะฮะแต่กลุ่มราคาคนนี้ก็แค่มาประคองเซ็ตนะครับ อยู่นะครับเซ็ตคงไม่ได้ขึ้นแรงๆในช่วงปลายปีนะครับคงเป็นการประคับประคองเป็นไปตาม sentiment ของตลาดโลกนะฮะ
ค่ะ
ส่วนหุ้นที่เล่นกันก็จะเป็น หุ้นขนาดเล็ก นะครับ ส่วนหุ้นที่ลงทุนเราก็ยังแนะนำธีมเดิมอยู่นะครับคือหุ้นโรงไฟฟ้านะฮะ
ค่ะ
CKP นะครับ บ้านปูพาวเวอร์บางจากพาวเวอร์ตามจังหวะนะครับสำหรับคนลงทุนก็ต้องเข้าใจว่าเป็นนักลงทุนจริงๆนะครับถืออันนี้จะเป็นระยะยาวหน่อยนึง
ค่ะ
นะครับปีหน้าตลาดค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นการถือหุ้นพวกนี้นะครับก็จะทำให้พอร์ตไม่เสียหายอะไรนะครับ
ค่ะ
ส่วนหุ้นขนาดเล็กก็ว่าไปนะตามสัญญาณซื้อเมื่อวานมีล็อกสเวย์นะฮะเป็นสัญญาณซื้อวันแรกนะครับก็ต้องดูว่าวันนี้จะเล่นต่อไหมนะฮะเป็นการเล่นเพื่อการเก็งกำไรทั้งหมดเลยนะฮะหรือหุ้นอะไรที่ติดชาร์ตมาที่เป็นหุ้นขนาดเล็กตอนนี้นะครับก็เป็นการเล่นเพื่อให้สภาพของตลาด
ค่ะ
มันไปให้มันมีสภาพคล่องในแต่ละวัน นะครับ
ค่ะ ก็
ขึ้นมาก็ตัวไหนขึ้นมาขายในถนนเนี่ยนะครับ
เป็นการเทรดดิ้งไปนะคะ
ยังมองแนวโน้มไม่ได้หรอกไปแก้การเก็งกำไรกันสั้น
ค่ะส่วนหุ้นที่สามารถเลือกลงทุนถือข้ามปีได้ก็จะเป็นกลุ่มของโรงไฟฟ้าซะเป็นส่วนใหญ่
โรงไฟฟ้ากับหุ้นน้ำมันนะฮะแต่หุ้นน้ำมัน
นะคะ
ก็มันเป็นหุ้นเทรดรอบนะครับมันเข้ารอบมาแล้วล่ะนะครับอย่างปตท.สผ.เนี่ยหลังจากที่เบรก86มาก็บอกว่ามันเข้ารอบมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราเก็งกำไรเป็นขึ้นมานะครับผมว่ายังไม่จบรอบของการขึ้นนะครับยังขึ้นต่อได้อีกนะครับ
ค่ะ รบกวนขอวิเคราะห์ตัว BTS กับ BEM ให้นิดนึงนะคะ
สองตัวนี้ก็เหมือนการประมูลงานนะครับภาพข้างในก็ต้องไปดูในที่ตัว TOR ดีๆนะครับเพราะว่าการลงทุนในสายใหม่ๆเนี่ย ถ้ารัฐจะลงทุนค่อนข้างที่จะน้อยถ้าเราไปดูดีๆนะครับ จะเป็นส่วนของเอกชนลงทุนเข้ามาค่อนข้างที่จะมากนะฮะซึ่งอันเนี้ยต้องไปดูดีๆว่าแล้วมันจะ คุ้มค่าการลงทุนหรือเปล่านะครับแต่ราคาหุ้นเนี่ยมันจะสะท้อนเรื่องของการเก็งกำไรว่าใครจะได้ใครจะไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ได้ไปแล้วดีหรือเปล่าอันนี้ต้องไปวิเคราะห์นะ
ค่ะ
ในส่วนเดิมๆเนี่ยนะครับรัฐจะลงทุนประมาณ 80% นะครับของระบบรางทั้งหมดแล้วก็คนลงทุนเนี่ยก็เฉพาะ ลงเรื่องของการเดินรถระบบการเดินรถนะครับแต่ที่ว่าอาใหม่ไปดูดีๆนะครับว่าเอกชนต้องลงทุนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะคุณนิพนธ์คะ
การลงทุนสูงเนี่ยมันจะทำให้โอกาสกำไรมันจะน้อยนะ
ค่ะกว่าจะคืนทุนอีกนะคะกว่าจะกำไรก็อาจจะช้านิดนึงมันก็อาจจะทำให้
ใช่ กว่าจะเสร็จอีกจากจังหวัดนี้ไปจะต้องลงทุนอีกกี่ปีนะฮะกว่าจะปีกว่าจะมีรายได้อีกนะฮะเพราะนั้นเป็นการเก็งกำไรแค่นั้นเองนะครับผมไม่เคยเห็นกิจการรถไฟฟ้าที่ไหนในโลกมันกำไรเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณนิพนธ์ครับกลับมาที่เรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดกับการส่งสัญญาณการขึ้นในปีหน้านะคะคุณนิพนธ์ประเมินฟันโฟในบ้านเรากับบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นจะเป็นยังไงคะ
ก็คงมีการ ไหลออกนะฮะ แล้วก็จะมีไหลเข้ามาเป็นจังหวะนะฮะของการพักฐานของดอลลาร์นะฮะผมยกตัวอย่างว่าเมื่อค่าเงินบาทมันอ่อนไปถึงระดับหนึ่งนะฮะ ระดับหนึ่งก็คือขึ้นไปถึง38ยกตัวอย่างนะครับ38 บาทต่อ1ดอลลาร์เนี่ย มันก็อาจจะเป็นการ ชักนำให้มีการ มีอาจจะเป็นการปรับฐานของดอลลาร์ลงมานะฮะจังหวะนั้นอาจจะเป็นการ fund flow ไหลเข้ามานะฮะเพราะฉะนั้นปีหน้าการไหลเข้า fund flow บ้านเราเนี่ยก็จะเป็นการไหลเข้ามาแบบชั่วคราวมากๆสั้นๆนะฮะ แล้วก็ไหลออกไปอีกนะครับเพราะว่าเรามองดอลลาร์ index ไปถึง110นะในระยะสั้นนะครับ โดยระยะนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นเฉพาะเงินที่เข้ามาลงทุนใน ต้องเรียกว่าลงทุนใน ตลาดรองนะครับในระยะสั้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ว่าลงทุนในตราสารหนี้หรือในตลาดหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้น จะมีการเข้าเข้าออกออกในจังหวะเพื่อเก็งกำไรในค่าเงินนะเมื่อเงินบาทมันอ่อนมากเกินไปก็จะมีการไหลเข้ามานะเพื่อมาซื้อหุ้นมาอะไรลักษณะเนี้ย นะครับเพราะฉะนั้นในปีหน้า หุ้นตลาดเราต้องนั่นเลยครับว่าเราไม่มีเงินเข้ามาซื้อหุ้นให้หุ้นขึ้นนะครับคือ LTF ปีนี้ก็น้อยมากนะครับที่จะเข้ามาซื้อนะฮะเพราะฉะนั้นปีหน้าถ้าจะขึ้นไปถามว่าเงินที่จะเข้ามาซื้อหุ้นก็ต้องเป็นเงินจากต่างประเทศนะครับมันก็จะมาเป็นระลอกนะครับที่ดอลลาร์ปรับฐานสมมติดอลลาร์ขึ้นไป110นะ dollar index ปรับฐานลงมา105นะครับลงมา 5% ลักษณะนี้อาจจะมีเงินไหลเข้ามาบ้านเรากระตุ้นให้หุ้นขึ้นเป็นระลอกนะครับแล้วก็ไหลลงมาอีกเพราะฉะนั้นในปีหน้าตลาดขึ้นมาเราน่าจะเป็นลักษณะของ sideway down มากกว่า sideway up นะ
ค่ะ sideway down มากกว่า sideway up นะคะ แล้วคุณนิพนธ์มีการมองกรอบดัชนีไว้ยังไงบ้างคะปีหน้า
ใช่ ผมก็จะมองขีดจำกัดอยู่นะครับว่าปกติตามเทคนิคก็น่าจะ 1,550 นะฮะ หรือถ้าไป 1,600 เนี่ยก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรถ้าจะไปก็ต้องไปตอนนี้เลย
ค่ะ
จากนี้ไปเลยนะถึงก็ประมาณสักสัปดาห์แรกของเดือนหน้าอะไรทำนองนี้นะครับหลังจากนั้นก็ต้องเป็นอาการของการ sideway down นะครับ
ค่ะ
ที่ตลาดหุ้นต้องเป็นไปตามธรรมชาติของมัน
ส่วน ค่ะ แล้วในเชิงเทคนิคในกรอบด้านล่างนะคะ
นะครับ
มีกรอบ ภาพใหญ่ในปีหน้าอยู่ที่เท่าไหร่
ผมว่าปีหน้าถ้าจะลงลงไม่เยอะนะฮะ อย่างมากก็ 1,400 1,400 กับ 1,500 นะถือว่าลง100 จุดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หรือว่า 1,600 ลงมา 1,400 เนี่ยผมว่าลงไม่เยอะนะฮะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มากมายอะไรนะฮะเราเคยลงจาก 1,500 1,600 ไป 1,200 นะครับ แต่ปีหน้าผมว่าการ sideway ก็จะแคบขึ้นนะครับไม่ได้ลงเยอะนะ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าค่ะกำหนดกลยุทธ์เทรนด์การลงทุนให้กับเรานะคะ ไปดูที่ตลาดหุ้นในฝั่งต่างประเทศกันต่อเลยนะคะ ฝั่งของสหรัฐกับอเมริกา เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอยู่ในแดนสีเขียวเช่นเดียวกับฝากฝั่งของยุโรปนะคะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวจากห้องค้าค่ะ หลังจากที่ประมูลรถไฟฟ้าได้นะคะ ล่าสุดค่ะทาง BTS มีการเตรียมเม็ดเงินไว้กว่า 100,000 ล้านนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งก็จะเป็นเม็ดเงินที่จะลงทุนเอง บางส่วนก็จะเป็นการไประดมทุนเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะลงทุนในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีชมพูและสายสีเหลืองนะคะ ซึ่งทาง BTS เองในฐานะผู้ถือหุ้นในกลุ่มกิจการร่วมค้า BSR นะคะที่ร่วมกับชิโนไทย Engineering Construction หรือว่า STEC นะคะ แล้วก็บริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งนะคะก็เตรียมที่จะมีการเจรจาต่อรองราคาโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูกับสายสีเหลืองกับทางรฟม.นะคะในวันจันทร์ที่ 19 ธันวาคมนี้นะคะโดยทาง BTS เนี่ยจะถือหุ้นในกลุ่ม BSR ในส่วน 75% ค่ะส่วน STEC ถืออยู่ที่ 15% นะคะส่วนราชบุรีโฮลดิ้งถือ 10% ทั้ง 3 บริษัทก็เตรียมเม็ดเงินเอาไว้นะคะเพื่อที่จะลงทุนตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 28,000 ล้านบาทอีก 70,000 ล้านบาทจะไปกู้สถาบันการเงินหรืออาจจะไประดมทุนจากตลาดทุนโดยบอกว่าการระดมทุนจากตลาดทุนอาจจะเป็นการออกพันธบัตรนะคะก็อาจจะไม่ได้มีการเพิ่มทุนหรืออย่างไรก็ต้องติดตามกันดูนะคะขณะเดียวกันค่ะก็มีพันธมิตรที่เป็นสถาบันการเงินที่อาจจะมายื่นข้อเสนอในการกู้เงินโครงการนี้นะคะเดี๋ยวรอดูรายละเอียดความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งถ้าหากว่ารถไฟฟ้าสายสีชมพูแล้วก็สายสีเหลืองเสร็จสิ้นเมื่อปี 2563 แล้วนะคะก่อสร้างแล้วเสร็จพร้อมที่จะให้บริการเนี่ยก็คาดการณ์ค่ะว่าน่าจะทำให้ตัวเลขของจำนวนผู้ใช้บริการรถไฟฟ้า BTS นั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นโตเป็นเท่าตัวนะคะมาที่ประมาณวันละ 2 ล้านคนนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าสายสีชมพูก็จะวิ่งบริเวณแครายไปมีนบุรีส่วนสายสีเหลืองจะวิ่งช่วงลาดพร้าวไปสำโรงนะคะบริเวณทั้งสองเส้นนี้มีประชากรอยู่หนาแน่นและรถค่อนข้างจะติดนะคะที่สำคัญค่ะยังสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวได้ด้วยนะคะก็ต้องรอลุ้นเรื่องของการเคาะตัวเลขนะคะแล้วก็อย่างที่ ทราบกันดีนะคะว่าตัวเลขเม็ดเงินที่รัฐบาลลงทุนอาจจะน้อยแต่ว่าภาคเอกชนลงทุนค่อนข้างเยอะก็ต้องตามดูกันนะคะว่าการลงทุนขนาดนี้เนี่ยจะมีโอกาสที่จะถึงจุดคุ้มทุนแล้วก็สามารถทำกำไรได้เมื่อไหร่อย่างไรนะคะแต่ว่าก็ต้องยอมรับค่ะว่าการเดินทางของพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครทุกวันนี้นะคะก็มักจะนิยมนะคะขึ้นรถไฟฟ้ามากกว่าเพราะว่าสะดวกสบายแล้วก็รถไม่ติดด้วยค่ะ ช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามห้องข่าวธุรกิจกันต่อค่ะ